หัดร้องแต่เพลงผู้อื่น เพลงเจ้าของบ่ร้องจักเทื่อ <laughs> ขอมือคนโสดแน่ เข้ามาแม้สิพายาว ก็แค่อกหักชั่วคราว อย่ามัวแต่นั่งโศกเศร้า ออกมายาวอยู่นาน หมอลำ โว้โว้ เย้ วู้ แค่อกหักส่ำนั้นมันเรื่องเล็ก แต่อกเหล็กนี่สิมันเรื่องใหญ่ แฟนบ่มีมันก็บ่ถึงตาย มาม่วนนานให้มันผ่อนคลาย สิจำ จำ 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 สิจำ จำไว้ แค่ผู้ชายบ่มักดี โสดก็ดีสิเอาไผก็ได้ สิไปเปลืองหัวใจ พอส่ำนั้นติ บอกไว้โลดบักคุณผัวสิงึดตี บ่มีน้ำตา บ่ได้วอรี ในเฟซข้อยก็มี อีฮิ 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 แชทโสดทันทีก็มาโลด